สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าสวนนะคะ วันนี้เป็นชาวสวนสักวันหนึ่ง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คันจังเลยเนี่ยไปโดนตำแยมามั้งเนี่ย สวัสดีครับยามเช้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะ วันนี้มาแต่เช้าเลย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มองคนก่อน มีคนมาทำนาหรือเปล่าวันนี้ สวยจังขอบคุณมากเลยนะคะ เซ็กซี่มาก วันนี้เป็นขอเป็นคุณยายสักวันหนึ่งนะคะ ถ้ามีคนถามอีกแล้วว่าไลฟ์สดจริงป่ะ ไลฟ์สดจริงนะคะ วันนี้วันที่สิบธันวานะคะ หกสิบสาม พศหกสามนะคะ ตอนนี้เก้าโมงสิบเอ็ดแล้วนะคะ <laughs> เอาเข็มเย็บบอ มาสิมาเย็บให้หน่อย